โอ้ขอบคุณทีมงานนายกและทีมงานตำบลดงลิงนะคะ มีถนนลาดยางบักตอยคือดีคักแท้ เนี่ยพี่น้อง เนาะ นี่อันเพิ่นอ๋อหม่องทางรถสิเคียงสิแม่นบ่ เออ หมองขึ้นหมองลงมันก็สิง่ายสิแหม เออ โอ้ดีแท้เนาะ เยี่ยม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  <laughs> ฮ้อนตัวเขาเจ้าต้มซะก่อนเด้ เออ มันฮ้อนได้ขึ้นเหยียบบ่ได้แล้วคำพุละ
เจ้าโอบพุ่นเด้โอบกินน้ำมัน
เออนั่นรองเท้าเปเปอร์ ฮ้อนวืดวืด โอ้มาอีกคันหนึ่งรถบดนี่รถบดนี่รถบดค่ะนี่รถบดมาแล้ว บด พูนคันหนึ่ง ปาทิโท ปาทิโทปาทิโท ได้ทุกเส้นก็จะสวยงามเลยนะคะ ปีหน้าเอาไหมท่านนายกว่า เอาเส้นนี้บัดนี้ บดถนนค่ะ บดยางมะตอยให้มันละเอียด เพื่อความแน่น ความแน่นความมั่นคง ห่มวิดห่มบ่ วิดห่มบ่ วิดอยู่เนาะ เออวิดอยู่ โอ้วิดบ่ ไปออกให้แล้วล่ะบาน บานเดือดตีเส้นกลางสีขาวนี่บานนี่ เรียบร้อย โอ้ น้ำเงินสิว่าจะแน่นี่